ดับแสงแห่งความหวังค่ำคืนไม่ใช่ศัตรูของเราอีกต่อไป แต่เป็นดินแดนที่ฉันจะต้องปกป้อง เปิดเส้นทางแห่งความฝัน ยิ่งมีคนนอนหลับอย่างสงบมากขึ้นเท่าไหร่ การเดินทางครั้งนี้ก็จะมีความหมายมากขึ้นเท่านั้น ดาวเป็นประกาย
You have been defeated.
หรือว่าปลายทางของความมืดยังคงมีแสงสว่างรออยู่ เปิดเส้นทางแห่งความฝัน ดาวเป็นประกาย รถไฟขบวนนี้พร้อมออกเดินทาง เตรียมตัวให้พร้อมเหล่าผู้พิทักษ์ความฝัน แตกสลายดับแสงแห่งความหวัง จงมาผู้พิทักษ์เขตแดน ค่ำคืนไม่ใช่ศัตรูของเราอีกต่อไป แต่เป็นดินแดนที่ฉันดาวเป็นประกาย
Welcome.
Shut down!